สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งใน Ep สาม มาเริ่มกันเลย
มาค่ะ มาที่องค์นี้ค่ะ พระปิดตาค่ะ พระปิดตาเนื้อเมฆพัดหลวงพ่อทับค่ะ องค์นี้หลังยันยุ่งจ้า ความสูงจะอยู่ที่ สองจุดห้า เซนติเมตรค่ะ เรามาส่องเนื้อพระกันค่ะ อืม นี่นะคะ เห็นชัดเลยค่ะ มือนะคะ หลังยันยุ่งค่ะ องค์นี้ ไปที่เศียรก่อนค่ะ พอเห็นนะคะ นี่เลย เนื้อเมฆพัดค่ะ ด้านหลังเป็นยันยุ่งจ้ะ พอเห็นนะคะ ใครสนใจสามารถทักเข้าไปนะคะ ในเพจเว็บไซต์ หรือว่าแอดไลน์เข้าไปก็ได้นะคะ ขอรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ พอดีบางช่วงอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ วิดีโอ สนใจเนี่ยสอบถามแล้วก็ขอรูปจากเราได้ค่ะ องค์นี้ร้านเปิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทจ้ะ ปลายทาง สี่ร้อยหกสิบห้า บาท สนใจทักสอบถามมาเลยค่ะ องค์ต่อไป พระปิดตาองค์นี้ค่ะ องค์นี้เนี่ยเป็นรูปหล่อพระปิดตาเนื้อสำริดนะคะ องค์นี้จะมีคราบลงรักปิดทองสวยมากเลย แต่ว่าร้านเนี่ยไม่ทราบที่จริงๆค่ะ ต้องขออภัย องค์นี้ความสูงจะอยู่ที่ สองจุดเจ็ด เซนติเมตรค่ะ สวยนะคะ องค์นี้เดี๋ยวเรามาส่องกันดูค่ะ อืม อ่า นี่ค่ะ อืม มีคราบลงรักปิดทองด้วยค่ะ เป็นเนื้อสำริดนะคะ นี่ สวยมากเลยค่ะ องค์นี้ เดี๋ยวไม่ค่อยชัดขออีกทีค่ะ จับโฟกัส โอเค พอได้อยู่นะคะ ด้านหลังจ้ะ สวยจริงๆค่ะ คือร้านไม่ทราบที่นะคะ ฐานค่ะ ส่องอีกทีนะคะ เริ่มชัดแล้วค่ะ มีค่าปิดทอง โอเค องค์นี้ร้านเปิดอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ บาทจ้ะ ปลายทาง สี่ร้อยสามสิบสาม บาท พร้อมส่งเลยค่ะ องค์ต่อไป องค์นี้ค่ะ มาผ้าเนื้อผงกันบ้างจ้ะ ผ้าหลวงปู่ศุขเนื้อผงคุกลักค่ะ พิมพ์แจกแม่ครัว องค์นี้ความสูงจะอยู่ที่ สองจุดสอง เซนติเมตร สองค่ะ มาค่ะ ส่องจ้า อืม นี่เลยค่ะ เนื้อผงคุกลักหลวงปู่ศุขค่ะ สวยค่ะ องค์นี้ ไม่ค่อยมีให้เห็นแล้วค่ะ ด้านหลังจ้ะ เห็นรอยจานจางๆนะคะ นี่ค่ะด้านข้าง เดี๋ยวส่องด้านหลังอีกทีค่ะ ขออีกที นี่ค่ะ ฐานค่ะ โอเค สวยค่ะ องค์นี้ องค์นี้ร้านเปิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทจ้ะ ปลายทาง สี่ร้อยหกสิบห้า บาท ทักมาได้เลยค่ะ องค์ต่อไป พระผงสุพรรณจ้ะ พระผงสุพรรณยอดโถ เนื้อชินเงินผิวปรอทค่ะ องค์นี้ผิวปรอทจัดมากจ้ะ จังหวัดสุพรรณบุรี ความสูงจะอยู่ที่ สามจุดศูนย์ เซนติเมตร ส่องเลยค่ะ เป็นเนื้อชินเงินผิวปรอทนะคะ พระสุพรรณยอดโถ นี่เลยค่ะ มีคราบดินอยู่ค่ะ หน้าขององค์พระยังชัดเจนอยู่ สวยค่ะองค์นี้ ด้านหลังนะคะ เป็นลายผ้าค่ะ ผิวปรอททั้งองค์เลยค่ะ องค์นี้ร้านเปิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ปลายทาง สี่ร้อยหกสิบห้า สนใจทักมาเลยจ้า ต่อเลย องค์ต่อไปจ้า เป็นพระเนื้อสำริดสนิมเขียวค่ะ เป็นเทวรูปพระโพธิสัตว์จ้ะ องค์นี้เป็นศิลปะขอมนะคะ เป็นพระทางฝั่งสายอีสานค่ะ ความสูงจะอยู่ที่ เก้าจุดเจ็ด เซนติเมตรค่ะ เดี๋ยวเรามาส่องพระกันจ้ะ ลองดูเนื้อกันค่ะ เริ่มที่เศียรขององค์พระก่อนเลยค่ะ นี่เลยค่ะ อืม เป็นเนื้อสำริดสนิมเขียวค่ะ เห็นชัดเลย จริงๆองค์จริงเขาจะเขียวกว่าที่เห็นในรูปนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังค่ะ สวยเลยนะคะ องค์นี้ มีคราบดินอยู่ค่ะ คราบขุค่ะ มีคราบสนิมเขียวด้วยนะคะ ด้านล่างจ้ะ ดูด้านหลังค่ะอีกทีหนึ่ง มืดไปหน่อย นี่นะคะ ความสูงที่ เก้าจุดเจ็ด เซนติเมตรค่ะ ตรงนี้เป็นศิลปะ ฝั่งขอมนะคะ เป็นพระฝั่งอีสานค่ะ แต่ว่า ร้านไม่มั่นใจว่า เป็นทางฝั่งของกุไหนนะคะ โอเค องค์นี้จะอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ปลายทางที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบ บาทจ้า สนใจทักมาได้ค่ะ องค์ต่อไปค่ะ มาต่อกันด้วยองค์นี้ค่ะ เป็นพระเนื้อสำริดสนิมเขียวค่ะ พระนารายณ์ทรงครุฑนะคะ เป็นพระนารายณ์พันกรทรงครุฑค่ะ เป็นพระของฝั่งลพบุรีค่ะ ความสูงจะอยู่ที่ สิบจุดห้า เซนติเมตร ความกว้างจะอยู่ที่ ห้า เซนติเมตรค่ะ เดี๋ยวเรามาส่องพระค่ะ นี่นะคะ เนื้อสำริดสนิมเขียว เดี๋ยวส่องตรงที่องค์ครุฑก่อนค่ะ นี่เลย มีคราบเนื้อดินอยู่เลยค่ะ ฐานนะคะ ด้านหลังจาก อืม ไปที่องค์พระนารายณ์บ้างค่ะ เป็นพระนารายณ์พันกรค่ะ หน้าขององค์พระนะคะ นี่ค่ะ ก็ยังถือว่ามีความชัดอยู่นะคะ โอเค องค์นี้ร้านเปิดอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ บาท พร้อมส่งค่ะ ปลายทางที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบ บาท ถ้าใครชอบแนวนี้ก็ทักมาได้เลยจ้า องค์ต่อไปค่ะ มาต่อกันด้วยพระซุ้มกอกันค่ะ องค์นี้เป็นซุ้มกอพิมพ์ใหญ่ค่ะ เนื้อดินค่ะ องค์ของเนื้อพระเนี่ยจะออกสี ดำๆนิดๆนะคะ เนื้อพระค่อนข้างแกร่งค่ะ องค์นี้เป็นของกำแพงเพชร ความสูงจะอยู่ที่ สามจุดศูนย์ เซนติเมตรค่ะ เดี๋ยวเรามาส่องดูเนื้อพระกันค่ะ นี่ค่ะ สวยเลยค่ะ องค์นี้ มีคราบดินนะคะ หน้าขององค์พระอาจจะเลือนไปบ้างนะคะ ดูด้านข้างค่ะ ตรงนี้เขาจะออกเอ่อ เขียวๆนิดนึงอะค่ะ ด้านหลังจะมีเห็นเป็นรอยมวลสารอยู่ค่ะ จะมีตำหนิตรงนี้นิดนึงนะคะ ที่มีรอย โอเค ด้านข้างค่ะ ถือว่าเนื้อสวยเลยนะคะองค์นี้ ฐานค่ะ องค์นี้ร้านเปิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ปลายทาง สี่ร้อยหกสิบห้า บาท สนใจทักเข้ามาได้เลยจ้า องค์ต่อไปค่ะ พระปิดตาองค์นี้เลยจ้า พระปิดตาหลังยันยุ่งค่ะ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังเนื้อสำริด องค์นี้จะมีคราบลงรักปิดทองด้วยนะคะ ความสูงอยู่ที่ สองจุดแปด เซนติเมตรจ้ะ มาส่องพระกันเลย นี่ค่ะ อืม สวยนะคะ มีคราบปิดทองด้วย เนี่ยจะเป็นลงรักแดงค่ะ ลงรักแดงไว้ค่ะ ด้านหลังค่ะ หลังยันยุ่ง ฐานจ้ะ ตรงเสียนนะคะ อีกหนึ่งรอบ โอเค องค์นี้ร้านเปิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ปลายทางอยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบห้า บาท สนใจทักเข้ามาได้จ้า องค์ต่อไปค่ะ องค์นี้นะคะ ร้านเปิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาท พร้อมส่งค่ะ ปลายทางที่ สี่ร้อยหกสิบห้า บาท สนใจทักเข้ามาได้เลยค่ะ
พบกันใหม่ Ep สี่ จ้า